大家好ค่ะวันนี้นะคะทีน่าได้มีโอกาสมาดูงานนะคะ ซึ่งเป็นการออกบูธของบรรดาเทคโนโลยีในเรื่องของร้าน retail ทั้งหลายค่ะ ซึ่งหนึ่งเจ้าที่พลาดไม่ได้เลยที่จะลงมาร่วมเล่นตลาดนี้ด้วยก็คือ WeChat หรือว่า Weixin นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคนจีนเขาบอกว่าแค่มีโทรศัพท์มือถือ ไม่ต้องพกกระเป๋าตังค์ก็ออกจากบ้านได้แล้วถูกไหมเพราะว่าทุกอย่างมันลิงก์กับมือถือเรานะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ย WeChat ได้พัฒนาอีกหนึ่งเทคโนโลยี ไม่ต้องมีมือถือคือออกจากบ้านลืมมือถือเนี่ยแค่มีหน้าเราก็สามารถซื้อของได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปลองให้คนจีนเขาทำให้ดูกันตามมาค่ะ นี่ก็คือเป็นจำลองแบบจำลองของตัวซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ สมมติว่าเราเข้าไปซื้อ นี่เรามีคนจีนชายหนุ่มรูปงามผู้นี้นะคะ นามว่าเหลาฉุนะคะเหลาฉุ你好
你好，
今天你要买什么？
呃，矿泉水，
好的，那你选择水了以后你要再买单对吗？
对，去牡丹。
เขาก็ซื้อน้ำเปล่าจากตรงนี้ซื้อน้ำเปล่าก็หยิบปกติ แล้วก็มาดูว่าเขาจ่ายตังค์กันอย่างไร等一会儿怎么怎么卖单呢？
呃，先这个扫码，然后，
อ่าสาวมา
然后，然后就是人脸识别。
อ่าเนี่ยเขาบอกว่าสแกนเนี่ยก็ไม่มีคนบริการถูกไหมก็แค่สแกนบาร์โค้ดอ่ะสาวสาวละอีโก้ก็จะขึ้นว่าเขาซื้ออะไรใช่ป่ะคะเนี่ยก็จะเห็นถุงน้ำขวดนี้ราคาสี่สิบห้าจ่ายตังค์โดยที่เลือกสแกนใบหน้า สมมติพี่น่าบอกว่าขออยู่ด้วยได้ไหมมันก็ฉลาดมาก เขาก็สแกนใบหน้าเขาใช่ไหมคะ แล้วก็ให้ confirm ด้วยการใส่เบอร์โทรศัพท์帮你电话号码对吗
对，呃，微微信的
อ่าก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ลิงก์กับบัญชี WeChat ของเขานะคะ ซึ่งเดี๋ยวดูนะ มันก็จะบอกว่า เสร็จแล้ว แล้วเงินในบัญชี WeChat ก็จะถูกตัดไปโดยที่ไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ออกมาเลยนะไม่ต้องโทรจีด้วยมา
没有手机，
不要用手机
对，只用脸，
只用脸
对
你只带脸出去
对对，
อ่าเห็นไหมแค่เอาหน้าออกมาก็ซื้อของได้แล้วเห็นไหมคะว่านี่คืออีกหนึ่งเทคโนโลยีนะคะที่ทำให้การใช้ชีวิตที่นี่เนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ谢谢นะ
好，没事。
好。